คุณลิ้มตระกูลม่วงพร้อมครับ
อุปาทวยธรรมิโน โอปาชิตวานิโรชัง อาจิลังวัตยังกายโยปัตวิงอภิ
คุณวันเพ็ญ แน่งน้อยมาเนียมครับ นายชาวมาเนียมครับ
วิงอภิเสสติชุโธอเปตวิญญาโนนิรัตถังวะคลิงคลา
นางสาวนวลพันธ์เช้า